สวัสดี
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ไว้
วันนี้กลับมากับมีเพื่อนแล้ว
มีเหมือนครั้งที่แล้วโดดเดี่ยวเขาแบบช่วงนี้เรียนหนักนะคะทุกคนแบบโอ๊ยเข้ามหาลัยแล้ว อีกปีหนึ่งก็นะคะวันนี้นะคะเราจะมา react OPV นะคะเป็นช่วงที่ทุกคนแบบน่าจะชอบมากใช่ไหม
ใช่เพราะว่า
หรือเราคิดไปเอง
คืออาทิตย์ที่แล้วเราก็สัญญากับทุกคนว่าเราจะลง OPV แบบว่าวันเว้นวัน แต่ว่ามันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาค่ะด้วยการ
เพื่อนไม่ครบ
ไม่ใช่เพื่อนไม่ครบ เมมกล้องหาย
ตักไม่พูดละกันทำเมมกล้องหายนะคะทางเราก็เลยไม่มีคลิปลงก็เลยมา
น้องตะเขาทำเมมกล้องหายนะคะน้องตะ
มึงพูดชื่อกูเลยก็ได้นะ
วันนี้นะคะเราจะทำ OPV คู่หยิ่นวอ
แล้วเขาทำเป็น ยินว่า เย้
ช่วงนี้เราทำเบลเกียมพีพีกับหยิ่นวอเยอะมากค่ะทุกคนเผื่อทุกคนอยากให้เราทำอะไรก็เมนมานะเพราะเราไม่รู้จะทำอะไรจริง
เพราะว่าช่วงนี้ เรา in love with Billkin PP
มึงทุกช่วงแหละก็นะคะเราจะเริ่มที่คลิปแรกกันดีกว่าคลิปชื่อว่า
หรอ ดี ขอโทษที่เป็นเด็กเพนกวินได้ เป็นคลิปที่ชื่อว่าธรรมดาที่แสนพิเศษเย้ จากช่อง
ถ้าทุกคนหนวกหูนะคะไม่ใช่คนคนเดียวที่รู้สึกเหมือนเรา
ค่ะขอโทษด้วยนะคะทุกคนมันมาจากช่องอะไรนะแป๊บนึงนะคะทุกคน
เรา
Please wait นะคะแป๊บนึง
ดู
My Cutie Mood นะคะทุกคนมาจากช่อง My Cutie Mood
มาเริ่มกันดีกว่านะคะทุกคน
วันนี้กู energy เต็มมากเลย energetic มาก
นอกจาก energy แล้วหน้ามึงก็เต็มเหมือนกัน
ต่อยไหมต่อยไหม
ดูบล็อกตา
แบบนี้นะจิอยู่แล้วเป็นคนธรรมดาที่แสนจะพิเศษมากกว่าใครใดๆชื่อสายตาพี่หลินดีสัตว์อะ ชุดคู่ด้วยเห็นปะเขาสีคู่กัน
เมื่อเขาออกรายการแล้วเขาใส่ชุดคู่นะ
หรอ
แต่ปกติเขาใส่ชุดคู่อยู่แล้ว
เขาใส่
เสื้อยืดสีขาว
เป็นชุดปกติของเขาอะชุดคู่อะ
หนาวแอร์มึงเปิดกี่องศาเนี่ย
20จำลองอยู่โซ ชอบเทปนี้มากชอบเทปนี้ของ WXY มาก
W X W ดีที่สุดในใจ
มึงใส่ตาข้างรักอะเฮ้ยอีกแล้ว เฮ้ยงงนะ วงเล็บพศ
ชอบพี่วอลอะไม่รู้ทำยังไงดี
ในใจฉันแล้ว ไม่ต้องพยายาม ไม่ต้องเป็นอะไรมากมายก็ได้หรอกเธอ
ไม่
เพียงเท่านี้ก็น่ารักดีอยู่แล้ว
กูไม่รู้เลยดอกไม้กับ
น่ารักอ่ะ
แบบอันน่ะอะไรหวานกว่ากัน
เฮ้ยไม่ได้นะคะ
กูเป็นเพื่อนกูต้องตอบอะไรดีจุดๆนี้
กูเป็นเพื่อนอะกูตอมพี่หยินพี่วอแน่ๆ แล้วจะชวนเพื่อนมาทั้งฝูง
ทุเรศมาก
ชวนเพื่อนมาทั้งฝูงเพื่อน
โอ้ยวอน่ารักมากเลยอ่ะ
ที่เธอเป็นแบบนี้
คือเขา
เพื่อนเป็นเพื่อนกันเขาไม่ทำอย่างนี้หรอกดูดูดูถ้ากูทำอย่างนี้กูจะ
ไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
กูกับมึงเขาเรียกว่าเพื่อนค่ะอีดอกเขาเรียกว่าเสดียกกระทินีโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อะไร ไฟ
โอ้ย พี่น้องไม่จริง คนสนิทไม่จริง
น่ารักมาก
อุ้ยวอน่ารักมากเลยอ่ะ
มึงชุดนี้น่ารักมากอะ
ขาวมาก แบบ ผ่องอ่ะ
ออร่าจับเขาเรียกว่าออร่าจับ
ต้องใช้ลาเนจถึงจะน่าแบบพี่วอ
อ๋อใช่ที
สปอนเซอร์เข้าได้นะคะทุกคน
ต้องใช้ Laneige นะคะ
เข้าได้นะคะ ขายเก่งเนาะ ช่วยแฟนขาย
หมายถึงเขาเป็นแฟนกันมึงอะเป็นป้าข้างบ้านช่วยลูกๆเขาขาย
ป้าเข้ามาขี้เสือก
เออมึงอะ กินเลยค่ะคุณพี่ เกมนี้ก็น่าเล่นเหมือนกันนะ กูอยากกินลูกชิ้น เอ๊ะทำไมอะ
เออน่ารักอ่ะ
มึงเหมือนแฟนกันอะ
เขาเป็นแฟนกันไม่ใช่เหรอวะ
อ๋อน่าจะเข้าเหมือน
เออเขาเป็นแฟนกัน
โทษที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 เพื่อนสาว
น่ารักอ่ะ
โอ้ย
คือพี่วอจะอายุ30จริงปะเหมือนอายุ20ต้นๆ
น่าเด็กกว่ามึงอีกอะ
โอ้โห
โทษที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  อุ้ยชอบที่นี่มากกูชอบที่นี่มาก เพราะว่ามีนกบินไปบินมาตลอดเวลาแล้วก็มาจิกหัวกูด้วย
แล้วจะขี้ใส่มึง
ไม่ เห็นหน้ากูแล้วมันจะอ้วกใส่กูเลยขี้
น่ารักอะ
สายตาแบบ
สายตาคนข้างรัก
โอ้
โอ้ย
ย
เหมือนในนิยายอ่ะมึงแบบ
มึ ง
ขนลุกเลยอ่ะหนาว
มึงแอร์เย็นจริงแอร์ตก โอ้ยน่ารักมาก มึงทั้งทุ่งมีแค่เขาสองคนหรือเปล่า
ก็น่าจะใช่ไม่มีคนอื่น
เออไม่มีใครมีอยู่ข้างหลังนะแต่ว่า
เหมือนอยู่เหมือนโลกเขาว่าอยู่ในแบบสองคนอะ
จุดโฟกัสมันมีอยู่จุดเดียว มือเขามีจุดโฟกัสจุดเดียวกันไง
ข้างรักจริง
เอามาแล
อันนี้อีกคลิปห้นึ่ง
วอีกคลิปหนึ่งนะคะ
อันนี้จบ
คลั่งรัก
ไปแล้วกับคลิปแรกนะคะทุกคนหวานลดขึ้นหวานแบบ
ใช่ หวานมาก
ขนลุกเลย
ซึ่งอันนี้ก็มาจากช่องเดียวกัน My Cutie Mood
เป็น คลิปที่ชื่อว่านะคะ
คลั่งรัก
ก็ข้างรักจริงๆอ่ะ
ก็เป็นอาการของคุณหยินอยู่แล้วอะ
เออ
คุณอนันต์น่ะ
กูว่าคุณวอก็ไม่แพ้กันนะ
ก็ไม่แพ้กันเหมือนกัน
ชอบกูชอบเทปนี้มากเทปน้องวอเธอ น่ารัก
ก็เกิน
อะไรของเขาอะ
มีแค่คุณ
ร้องเพลงไม่ได้
ไม่ ได้ ทำไมไม่เข้าใจ มีรอยยิ้มหรือว่าแผ่นโอ๊ย
กูเขินเทปนี้มาก
พี่สา ว
กูเขินเทปนี้มากเอาดิ เทปน้องวอเตอร์อะคือแบบ
กูร้องเลย โอ้ยน่ารักอ่ะ โอ้ยกา อีแม่
ชอบ mood and tone จัง
ไปแล้วด้วยเพลง คือ เพื่อนกันเขาไม่ทำแบบนี้หรอกคนรู้จักกันเขาไม่ทำอย่างนี้
ก็เขาเป็นแฟนกัน
ต้องแฟนเท่านั้นโอ้ใช่
เออกูบอกแล้วเขาเป็นแฟนกัน
เอ้ยโทษทีโทษทีโทษที
ไม่แฟนอาจจะไม่ทำขนาดนี้เขาเรียกเขาคนรักกัน
อ๋อโทษทีโทษทีโทษทีโอเคเข้าใจได้
นะ
นี่หน้าต่างนั่งดู เอ้ยอะไรเอ้ยอันน้องคุณพี่
มึงเป็นไร วันนี้มึง inner เต็มมาก
กูอินอ่ะกูชอบเพราะเมื่อวานกูเพิ่งดูไอ้นี่ไปกูเลยอินวันเนี้ย
คุณน่ารักไปแค่คุณยิ้มทีไร
รักไปแค่คุณ น่ารักอ่ะแม่
ทุกทีใจไม่ค่อยดี
มึงเขาเป็นคนที่อายุ30แต่ตัวเท่านี้
ยังไม่30นี่เท่าไหร่อ่ะ 27
เขาจะอายุ 30แล้ว 27ป่ะ
27 28
เหมือนแต่ว่าเขาเหมือนตัวเท่านี้
ไม่แน่ใจว่าปีนี้ มึงแล้วแบบวันที่เราเจอคือน้อง
โอ้ย ขอเนี่ยหยุดหวีดแป๊บนึงได้ป่ะ
คือวันนั้นเล่าแบบคือวันนั้นก่อนวันตรุษจีนเดือนกุมภา
วันนั้น ที่เราถ่ายคลิปกัน
ทางเราได้แบบวันนั้นถ่ายคลิป WXY
ตอนเช้า
ตอนเช้าทีนี้ตอนบ่ายเราไปสยามพารากอนคือเราไปเอาของที่แบรนด์แบรนด์หนึ่งแล้วทีนี้คือแบบเราบ่นกับนาน่าว่าแบบโอ๊ยแบบทางแบรนด์แบบเอาของให้ช้ามาก
ช้ามากนี่คือแบบนี่คือปวดหัวบ่นแล้วบ่นเองบ่นอีนี่แล้วบ่นอีนี่อีกว่าอยากได้อะไรนักหนา
เออคือแบบบ่น เออ
แล้วก็คือแบบว่า
แล้วทีนี้พอออกมาจากพารากอนมันจะเป็นทางเชื่อมBTSใช่ปะเราเห็นแบบน้องแฟนคลับอะถ่ายรูปกับพี่วออยู่แล้วเราก็แบบเฮียนะหน้ามึงพี่วอแล้วแบบพวกเราแบบช็อกอะ
คือเราอะ
พวกเราแบบนิ่งไปแล้วอะ
เราก็ แบบ
เราก็แบบเออเข้าไปหาพี่วอแล้วคือตอน
คือตอนแรกอะเราไม่มั่นใจว่าพี่วอหรือเปล่าแต่เราอะ
ใช่ใช่เราเห็นน้องเขาเรียกว่าพี่วอ
คือ เราเห็นคนแบบตะโกน
พี่วอเออเรา
พี่วอแล้ว สายตาดาด้าและพลอยก็หันไปทางเดียวกัน
ก็ช็อกอยู่นิดนึงอะ
แล้วก็ยืนขาสั่นฉันอะยืนขาสั่นอยู่ตรงนั้นแล้วฉันก็แบบ
เออแล้วก็ เราแบบพอเขาจะไปใช่ป่ะแล้วคือเหมือนวันนั้นพอเขามากับเพื่อนเขาแล้วเพื่อนเขายืนรออยู่แล้วคือเราแบบพี่วอคะแบบตะโกนไปเลยเว้ยตะโกนพี่วอขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะแล้วก็แบบรีบไปเลยรีบแบบรีบไปถ่ายแล้วก็พูดเขาว่าแบบพี่วอตอนเช้าแบบเราเพิ่งแบบ react WXY ของพี่วอไปเขาก็บอกว่าโอ๊ยจริงเหรอขอบคุณมากนะครับแล้วคือตอนนั้นเราแบบ
โอ้
โอ้ยจะบ้าตาย
คือเราก็เข้าใจว่าแบบว่าไม่เราก็ไม่ได้อยากรบกวนเวลาเขาแต่ว่าเราก็
แต่แบบ ครั้งนึงอ่ะคือเราก็รีบถ่ายแล้วเราก็แบบรีบมาเลยแบบไม่ได้คุยอะไร
คือเราแบบว่าช็อตเดียวเท่านั้นคือแบบว่าถ่ายช็อตเดียวปุ๊บเราก็ออกเลย
แล้วเราก็แบบขอบคุณเขาก็แบบรีบออกมาเลย
เพราะว่าเราก็กลัวแบบว่าเพื่อนเขาอาจจะต้องรอนาน
จริงจริง ใช่ใช่ใช่เราก็แบบไม่ได้พูดคนไม่ได้พูดอะไรเราก็เลยแบบมันเขาแบบเวลาส่วนตัวใช่
เราก็แค่บอกเขาแค่คำเดียวแล้วก็ออกมาเลย
เขาน่ารักมากตัวจริงตัวแค่เนี้ยแค่เนี้ยจริงๆอ่ะสูงกว่าเราแค่นิดเดียวเองคือน่ารักอ่ะจริง
เขา น่ารักจริงๆ เอาดีๆคือคำว่าน่ารักจริงๆอ่ะคือแบบว่า ทุกอย่างอ่ะ
คือแบบทางเรายังเพิ่งมาติดตามเขาตอนช่วงโควิดแล้วไม่ได้ไปตามงานที่ไหนเลยแล้วเพิ่งเจอเขา
ช่วงโควิดปีที่แล้วนะคือช่วงโควิดปีที่แล้วคือ
ใช่ใช่ช่วงคนหลัก
กลรักรุ่นพี่
เราแบบไม่ได้ตามที่ไหนเลยก็คือเจออันนั้นครั้งแรกใช่น่ารักจริง
คือเนี่ยเหมือนเคยเจออีกครั้งหนึ่งคือตอนไอ้
งานที่ไปเอ็มควอเทียร์
งาน
เอ้ย
งาน
เซนทรัล
เซ็นทรัลเอมบาซี
เอมบาซี
แล้วนี่ก็เคยเจอตอนนู้นเลยคือตอนไองานมสวที่มหาลัยที่ตอนนั้นพี่เจนนี่เขาสัมภาษณ์พี่หยิน ใช่ตอนนั้นคือเจอพี่หยินครั้งแรกแต่ก็คือตอนนั้นก็คือยังไม่ได้ติดตามนะก็แค่ก็แบบเฮ้ยนี่พี่หยินเห็นไอจีอะไรอย่างเงี้ย
กับเขา OPV
เขาหล่อมาก กลับมาเข้า OPV
เสร็จแล้วกับเขา OPV
น่ารักมาก เขาหอมหัวกันด้วย
เซ็นทรัลเวิลด์
เกสรไงเกสรมันเลย
ไว้
เขาคนนี้
เป็นโรสกับอะไรนะ
แจ็คโรส
แจ็คกับโรสโอ้ยแล้วตำแหน่งใช่เลย
น่ารักมาก มันเก๋ไม่ไหวนะคู่เนี้ย ดูสายตามึง
กูไม่พูดไม่อยากพูด เดี๋ยวคนเขาดูออก
เดี๋ยวคนเขาดูออกว่าใช่ใช่ใช่เราต้องเก็บอาการหน่อย
ออก น่ารักว่ะ
ไม่กูเก็บอาการทำไมเขาอะไม่จะเก็บอาการแล้ว น่ารักมาก
จบไปแล้วกับคลิปที่ 2ไปดูคลิปต่อไปไป
เฮ้ย
อันนี้คลิปสุดท้ายปะคลิปที่3เป็น ชื่อคลิปว่าอีกแล้วนะคะจากช่อง My Cutie Moon เหมือนกัน
ก็คือช่องเนี้ยทำคลิปหยิ่นวอร์ได้แบบ
จริงอันนี้เป็นแนวตั้ง
มัน ดีมาก
ขอถือแล้วกันเป็นแนวตั้งนะทุกคน
ใช่ขออนุญาตถือ
ถ้าทุกคนเห็นจะเป็นแค่
มันจะ
ไม่มีงบช็อต
ให้ไม่ โอ้ยแม่คน
ใจกูไม่ดีอุ้ยอันนี้น่ารักมาก
โอ้ยน่ารักมาก
มึงถ้ากูเป็นพี่หญิงกูก็ข้างหลังพี่วอยอีสัตว์
จริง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 คนตัวแบบแค่เนี้ยแล้วแบบแก้มจูมูอย่างเงี้ย
ตัวแบบ จริงกูอิจฉาพี่หยิน ที่มีพี่วอ
แต่กูก็อิจฉาพี่วอที่มีพี่หยินเหมือนกัน
กูทีมลูกกู อายุจะ30แล้วนะกูลูก และเขาว่าลูก
เธอนะ
กู คนเขามาเองกับมือ
โทษทีหน้ามึงก็เหมือนอายุ40เหมือนกัน50แล้ว
แหมไม่ดูบล็อกตา ไม่ดูบล็อกตามึงเลยเหรอ
ตาย เจ้าหญิงของผมอ่ะเธอ
เขาบอกแต่งงานกัน
ฉันเป็นเช่นดอกไม้เข้าใจปะ ใครคนไหน มึง
น่ารักอ่ะ
อะไร
ปกติมันจะ อุ้ย
มันคือเกมอะไรนะ
ป๊อกกี้
ป๊อกกี้ มันคือชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้เคยเล่นเคย
จังหวะรูปลงคือกูแบบเขินอะ
แฟนอะ
ไก่หวานเลยอีสัส
เหมือนแมคโดนัลด์เขาจะทำน้ำตาลหกใส่นะ โอ้โห เหมือนแบบ
น้ำส้มกูหวานเลยใช่น้ำส้มไหมเนี่ย
กาแฟหรือเปล่าไม่รู้
หวานอะกูได้คำเดียวหวานเจี๊ยบ
นี่ไอติมนี่น้ำตาล overload แล้วนะเมื่อกี้
ใครรำคาญมันเมนมาได้นะคะ
รำคาญมึงอะ
โอ้โห คือเป็นเรื่องปกติเรากัดกันอย่างนี้ค่ะทุกคนไม่ได้ปัญหาอะไรต่อกัน
ไม่มีปัญหา
แต่ในใจนี่
ถามทุกวัน เหล่าหอยเหล่าหอย
เฮ้ยแบบเพลงนี้เหมาะกับหยิ่นวอร์มากแบบรักขึ้นมากทุกวัน
คือแบบว่าเปรียบพี่วอเหมือนดังดอกไม้อะ
แต่เหมือนจริง
เขาเหมือนแบบดอกไม้ที่สวยๆอะ เขาเหมือนแบบ
ใช่ใช่
แล้วก็แบบอ่อนโยนอะ
เขาเก่งเลยทำได้ทุกอย่างพี่วอ มอขอนแก่นนี่มันคุณภาพ mood and tone ดีมากคือแบบ
เอาดีๆ
เพลงโคตรเข้าอ่ะ
คือช่องเนี้ยทำดีมากแป๊บนึงคืออยากให้ดูว่าแบบว่าคือคน sub เขา คือแบบว่าคืออยากให้ทุกคนดู
คนซับมันคนนี้ไม่ใช่
ก็ประมาณ164คนแต่อยากให้ทุก
แต่งานคุณภาพ
แต่คืองานคุณภาพมาก
ไม่ได้เขาไม่ได้ให้ขาย
เอาลิลีเขาไม่ได้มาติดต่ออะไรเลยคือเนี่ยติดต่อไปอยาก react ของเขาเองแต่ว่าชอบมากชอบช่องเนี้ยคือแบบว่าคือ เขาเลือกเพลงได้ดีมากตัดต่อดี เพลงดีคือแบบว่า แล้วคือ mood and tone มันได้หมดอ่ะคือแบบเออดีอ่ะแบบเหมือนเธอเป็นแค่ดอกไม้คือเขาตัดช็อตดีมาก
mood and tone มันได้
ชอบช่องเนี้ย
ก็นะคะจบแล้วค่ะ OPV YinWar นะคะ คือแบบ OPV มันแบบมีหลายคู่ใช่ป่ะคือแบบเราไม่รู้จะทำคู่อะไร คือทุกคนอยากให้เราทำคู่อะไรเมนมาได้นะ หรือทำอะไรก็ได้คือแบบ
มันมาด้านล่างได้เลย
ช่วงนี้เราแบบช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างไงก็เลยแบบไม่รู้บ้างว่าแบบช่วงนี้มันแบบมีอะไรที่แบบ อะไรใหม่ๆอะไรอย่างงี้อัปเดตก็คอมเมนต์มาข้างล่างได้
ทุกคนใครอยากให้ ไอดูไอ react คลิปอะไรก็
เออจริง
แปะไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ
คือแบบทางเราแบบไม่ค่อยว่างไงแล้วแบบไม่ค่อยรู้ว่าแบบมันมีอะไรแบบ
เราก็จะพยายามติดตาม
new new
ข่าวสารให้ได้มากที่สุดจากฝั่งเราเองก็จะพยายามติดตามให้มากที่สุดแต่ก็ถ้าใครอยากเห็นว่าแบบอยากเห็นว่าเรา
จริงจริง
reaction อะไรแล้วเรายังไม่ได้แบบ react ก็ ฝากไว้ด้านล่างได้นะคะก็
ก็สำหรับวันนี้นะคะก็
สำหรับวันนี้แล้วก็ขอบคุณนะคะสำหรับที่เข้ามาดูนะคะก็ฝากกดไลค์
กดแชร์ค่ะ
กด subscribe แล้วก็กด
แล้วก็กดกระดิ่ง
ตุ้งกิ้งตุ้งกิ้งตุ้งกิ้ง
ให้เราด้วยนะคะแบบก็ตามที่เราพูดนะคะก็ฝากคอมเมนต์ฝาก IG นะคะว่า React ค่ะแล้วก็
แล้วก็ Twitter whYreact ค่ะ
T 2ตัวค่ะ
ยังไงก็
YGT
IG อะไรนะ
IGT สองตัว
IG whYreact ที่2ตัว Twitter whYreact ธรรมดานะคะ
ตัว ค่ะ ค่ะ
ซึ่งคือใน Twitter เราก็จะมีแบบว่าอาจจะมีspoil ในคลิป Vlog หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ลงไปบ้างแล้วก็ลงบ้างเราก็ลงบ้าง
แล้วอาจจะแบบมีรูปน้องๆนะคะที่เราไปตามมา
เราก็อยู่ ใช่แล้วก็ อยากให้ทุกคนหลับลองก็คือขอขาย Vlog คลิปที่แล้วก็คือ Vlog EP 5อยากให้ทุกคนลองกลับไปดูนิดนึงว่าแบบว่า มันดีมากเลยนะทุกคนแต่ว่าคือ
บิวกินพีพีเหรอ
ใช่อี Vlog ปีที่ไออันที่แล้วคือบิวกิ้นพีพีแล้วก็ Vlog ที่แล้วที่แล้วที่แล้วอีกก็คือมีหยิ่นวอร์เต็มไปหมดอ่ะ มีหยิ่นวอร์กี่คลิปนะ Vlog อ่ะ3ป่ะ3หรือ 2
สองเพราะว่าสามสาม สองเพราะว่าอีกอันหนึ่งมีแค่คอมเมนต์
อ๋อใช่2คือก็คือแบบว่าน่ารักมาก ตอนนั้นแล้วตอนนั้นเราก็มี Vlog แล้วก็มีใครอีกนะ พี่บุญ ใช่ปะบุญ
พี่บุญไม่เออพี่บุญเป็น
พี่บุญ พี่บุญบุญเปรมก็คือของแพรวแมกซีน
องค์ฟุก ใช่
ก็คืออยากให้ทุกคนกลับไปดู Vlog นะคะเพราะว่าเราทุ่มทุนตัดมากกับ Vlog ทุกอัน ก็ยังไงก็ฝากคลิปของพวกเราด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะไปแล้วค่ะ